ชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าเราดีพอหรือไม่ แต่เกิดมาเพื่อเติบโตและเก่งขึ้นกว่าตัวเองเมื่อวาน หยุดเสียเวลาเถียงกับคนที่ไม่เห็นค่า เอาเวลานั้นมาลงทุนกับตัวเอง เพราะการพัฒนาจะเป็นคำตอบที่ดังกว่าคำพูดเสมอ 1. เก่งขึ้นเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร ลองนึกภาพชีวิตเหมือนการปลูกต้นไม้หนึ่งต้น ถ้าเราปลูกเพราะอยากให้มันโตเร็วกว่าเพื่อนบ้าน เราจะกังวลทุกวันว่าเราสูงพอหรือยัง ใบเขียวพอหรือยัง และเมื่อเห็นว่าต้นไม้ของคนอื่นสูงกว่า เราก็เริ่มเร่งปุ๋ย รดน้ำเกินพอดี หรือแม้แต่ตัดแต่งผิดจังหวะ จนต้นไม้เราอาจจะอ่อนแอและไม่โตเต็มศักยภาพ แต่ถ้าเราปลูกเพราะอยากให้มันงอกงาม แข็งแรง และให้ร่มเงาในระยะยาว เราจะโฟกัสที่การดูแลดิน แสง และน้ำให้เหมาะสม ปรับวิธีดูแลให้สอดคล้องกับสภาพอากาศและธรรมชาติของมัน สุดท้ายต้นไม้ก็จะโตอย่างมั่นคงและออกดอกผลตามเวลา ไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร แต่มีคุณภาพของตัวเอง การพัฒนาตัวเองก็ไม่ต่างกัน ถ้าเรามุ่งไปที่การเอาชนะคนอื่นเป็นหลัก เราจะใช้พลังงานส่วนใหญ่ไปกับมองรอบตัว คอยจับตาว่าใครทำอะไรแล้วเราอยู่ตรงไหนของเส้นแข่ง เราอาจจะเร่งตัวเองในทางที่ไม่ตรงกับความถนัด หรือความต้องการที่แท้จริง เหมือนเรากำลังเดินในเส้นทางที่คนอื่นปูไว้ ไม่ใช่เส้นทางของเราเอง แต่ถ้าเรามุ่งพัฒนาตัวเองเพื่อคุณภาพชีวิต เราจะมองเข้าข้างในก่อนว่า อะไรทำให้เรามีความสุข อะไรสำคัญกับเราในระยะยาว แล้วจึงค่อยออกแบบวิธีการและจังหวะการก้าวเดินให้เหมาะกับชีวิตเรา การพัฒนาแบบนี้มักยั่งยืนกว่า เพราะเป็นพลังจากข้างใน ไม่ใช่แรงกดดันจากข้างนอก สัญญาณที่ทำให้รู้ว่าเราเริ่มหลุดไปในโหมดเปรียบเทียบและแข่งขันมากเกินไป คือเรารู้สึกว่าความสุขขึ้นอยู่กับการได้เห็นตัวเองเหนือกว่าคนอื่น มากกว่าการเห็นตัวเองก้าวหน้าเมื่อเทียบกับอดีต เราเริ่มวัดค่าของตัวเองด้วยสายตาคนอื่น มากกว่ามาตรฐานของเราเอง และเรารู้สึกกังวลหรือหมดแรงทุกครั้งที่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ แทนที่จะใช้มันเป็นแรงบันดาลใจ นั่นคือช่วงที่ต้องดึงตัวเองกลับมามองว่าจุดเริ่มต้นของเราคืออะไร และเรากำลังเดินไปในทิศทางที่เราตั้งใจจริงหรือไม่ การตั้งเป้าหมายชีวิตให้สอดคล้องกับความต้องการแท้จริงของตัวเองคือหัวใจสำคัญ เป้าหมายที่แท้จริงมักไม่ใช่แค่ตำแหน่ง เงินเดือนหรือรางวัล แต่เป็นคุณภาพของชีวิตที่เราอยากใช้ เช่น อยากมีเวลาอยู่กับครอบครัว อยากมีสุขภาพที่ดี อยากทำงานที่เรารัก เป้าหมายแบบนี้ทำให้เรามีพลังทำต่อ แม้ในวันที่ไม่ง่าย เพราะทุกก้าวที่เดิน เรารู้ว่ามันกำลังพาเราไปใกล้สิ่งที่เราต้องการจริงๆ และเมื่อถึงวันหนึ่งเราจะมองย้อนกลับมาแล้วภูมิใจกับเส้นทางที่เราเลือกเอง สมดุลระหว่างการพัฒนาและการยอมรับตัวเองในปัจจุบัน เกิดขึ้นเมื่อเรามองว่าวันนี้เราดีขึ้นจากเมื่อวานแค่เล็กน้อยก็ถือว่าเป็นชัยชนะ ไม่ต้องรอให้ถึงเป้าหมายใหญ่ก่อนถึงจะรู้สึกพอใจ เหมือนการเดินเขาที่ไม่ได้ต้องวิ่งให้ถึงยอดทันที แต่ชื่นชมวิวระหว่างทางด้วย การยอมรับว่าตัวเองยังไม่สมบูรณ์ ไม่ได้หมายความว่าเราหยุดพัฒนา แต่มันทำให้เราพัฒนาอย่างมีความสุข ไม่กดดันเกินไป และไม่รู้สึกว่าความสุขถูกพักไว้จนกว่าจะสำเร็จ เมื่อเรามุ่งใช้ชีวิตเต็มที่แทนที่จะมัวแต่แข่งกับคนอื่น ความกดดันจะลดลงอย่างชัดเจน เพราะเราไม่ต้องคอยจับตาทุกฝีก้าวของคนอื่น ไม่ต้องวิดว่าตัวเองจะช้ากว่าหรือด้อยกว่า เราเอาพลังทั้งหมดมาลงกับสิ่งที่ควบคุมได้ นั่นคือการกระทำของเราเอง การใช้ชีวิตแบบนี้เหมือนการพายเรือในทะเลของตัวเอง แม้จะมีคลื่นบ้าง ลมแรงบ้าง แต่เราเป็นคนกำหนดทิศทาง และไม่มีใครมาชี้ว่าความเร็วเท่าไหร่ถึงจะชนะ เพราะเราไม่ได้อยู่ในสนามแข่งที่ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ แต่เราอยู่ในการเดินทางที่มีเพียงผู้เติบโตและผู้หยุดนิ่ง เมื่อมองภาพรวมทั้งกระบวนการ มันเริ่มจากการหยุดมองออกนอกหน้าต่างเพื่อวัดค่าตัวเอง แล้วหันมาสำรวจข้างในว่าอะไรทำให้เรามีชีวิตที่ดีจริง จากนั้นตั้งเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับความสุขระยะยาวของเรา แล้วค่อยวางแผนและลงมือพัฒนาไปตามจังหวะที่เหมาะกับเรา ระหว่างทางก็หมั่นทบทวนและชื่นชมความก้าวหน้าของตัวเอง ไม่ว่าเล็กน้อยก็มีค่า สุดท้ายเราจะพบว่าการพัฒนาตัวเองเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร ทำให้เราไม่เพียงแค่ก้าวหน้า แต่ยังใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีความสุขตลอดเส้นทาง
2. ความสำเร็จที่แท้จริง คือเอาชนะตัวเองเมื่อวาน การเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตสำคัญกว่าการเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะมันเป็นวิธีวัดความก้าวหน้าที่แท้จริง และยุติธรรมที่สุด เมื่อเรามองย้อนกลับไปหาอดีต เราเปรียบเทียบกับจุดที่เราเริ่มต้น ไม่ใช่กับมาตรฐานของใครที่มีพื้นฐานต่างกัน การเปรียบเทียบแบบนี้ทำให้เราเห็นชัดว่าเรากำลังเดินหน้า แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ มันยังช่วยให้เราโฟกัสที่การเติบโตของตัวเอง แทนที่จะมัวแต่จับตามองคนอื่นจนหลงทิศทาง ความสำคัญอยู่ตรงที่มันลดแรงกดดันจากการแข่งขันภายนอก และเปลี่ยนพลังนั้นมาใช้พัฒนาภายในอย่างต่อเนื่อง เราสามารถวัดได้ว่าวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน แม้เพียงเล็กน้อย จากรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เราทำได้เพิ่มขึ้น เช่น ทำงานเสร็จเร็วขึ้น จัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น กล้าพูดในที่ประชุมมากขึ้น หรือแม้แต่ตื่นเช้าได้ตามที่ตั้งใจต่อเนื่องหลายวัน ความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เหล่านี้ แม้มองจากภายนอกอาจไม่ชัดเจน แต่ภายในเราเองจะรู้ว่ามันคือความก้าวหน้าที่สะสมไปเรื่อยๆ อุปสรรคที่ทำให้คนไม่สามารถพัฒนาต่อเนื่องได้ทุกวัน มักเกิดจากการตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไป และคาดหวังผลลัพธ์ทันที จนรู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อม หรือบางครั้งความเหนื่อยล้าและความเครียดจากเรื่องอื่นในชีวิต ก็ทำให้ขาดแรงใจ เมื่อเรามองว่าทุกความก้าวหน้าต้องเป็นเรื่องใหญ่ เราจะมองข้ามความสำเร็จเล็ก ๆ ที่จริงแล้วเป็นตัวต่อยอดให้เกิดความเปลี่ยนแปลงระยะยาว การเอาชนะตัวเองในเรื่องเล็ก ๆ ทุกวันส่งผลมหาศาลในระยะยาว เพราะทุกครั้งที่เราทำได้ เรากำลังสร้างนิสัยและความมั่นใจในตัวเอง มันเหมือนการวางอิฐทีละก้อน แม้วันนี้จะไม่เห็นกำแพงชัด แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะพบว่าได้สร้างสิ่งใหญ่ขึ้นมาจริง ๆ และมันแข็งแรง เพราะวางอย่างมั่นคงทุกวัน การฝึกนิสัยให้ท้าทายตัวเองโดยไม่รู้สึกกดดันเกินไป คือการตั้งโจทย์เล็กพอที่จะทำได้จริง แต่ยังคงมีความท้าทาย เช่น เพิ่มการอ่านหนังสือเพียงหนึ่งหน้าต่อวัน หรือออกกำลังกายเพิ่มเพียง 2 นาที ความสำเร็จเล็ก ๆ เหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่ากำลังชนะตัวเองทุกวัน โดยไม่ต้องฝืนเกินไป ก่อนเกิดการเปลี่ยนแปลง คนส่วนใหญ่มักอยู่ในสภาวะกังวลหรือท้อแท้ เพราะมองว่าตัวเองยังห่างไกลเป้าหมาย ระหว่างเกิดการเปลี่ยนแปลง เราจะเริ่มเห็นผลจากชัยชนะเล็กๆ ทำให้มีกำลังใจทำต่อเนื่อง และหลังเกิดการเปลี่ยนแปลง เราจะมีมุมมองใหม่ว่า ความสำเร็จคือผลจากการชนะตัวเองซ้ำๆ จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ตัวอย่างง่ายๆ คือการปลูกต้นไม้ ถ้าวันแรกเรามองว่าต้องได้ต้นสูงใหญ่ภายในสัปดาห์ เราจะผิดหวังและอาจเลิกดูแล แต่ถ้าเรามองว่าขอให้วันนี้มันงอกใบเพิ่มขึ้นอีกนิด ดอกแข็งแรงขึ้นหน่อย เราจะสนุกกับการดูแลมากขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป ต้นไม้นั้นจะเติบโตแข็งแรง โดยแทบไม่รู้สึกว่าต้องฝืน เพราะเราชนะความขี้เกียจและความใจร้อนของตัวเองในทุกๆวัน
3. การเติบโตที่เงียบคือการชนะที่ยั่งยืน การเติบโตที่เงียบมักยั่งยืนกว่าการเติบโตที่เสียงดัง เพราะมันเกิดจากการลงรากลึก ไม่ใช่เพียงการสร้างภาพให้คนเห็นภายนอก เมื่อเราเลือกที่จะเติบโตโดยไม่ต้องรีบประกาศ เราให้เวลากับการสร้างพื้นฐานที่มั่นคง เหมือนต้นไม้ที่ใช้เวลาปีแรก ๆ สร้างรากใต้ดิน แม้คนจะมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง แต่รากนั้นกำลังหยั่งลึก เพื่อรองรับลำต้นที่จะสูงขึ้นในอนาคต การเติบโตที่เสียงดังอาจสร้างแรงฮือฮาได้เร็ว แต่ถ้ารากยังไม่ลึกพอ เมื่อเจอลมแรงเพียงครั้งเดียวก็โค่นลงได้ง่าย ความเงียบจึงไม่ใช่การขาดความก้าวหน้า แต่เป็นการเก็บแรงเพื่อสร้างสิ่งที่อยู่ได้นาน การพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ ส่งผลต่อความมั่นคงในระยะยาว เพราะมันทำให้เราโฟกัสที่การลงมือทำมากกว่าการโชว์ผลลัพธ์ เราไม่เสียพลังไปกับการจัดฉาก หรือคอยอัปเดตให้ทุกคนเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ แต่เราลงพลังทั้งหมดไปกับการเรียนรู้ ฝึกฝน และแก้ไขจุดบกพร่องอย่างต่อเนื่อง ความมั่นคงเกิดขึ้นเมื่อเราสร้างระบบชีวิตที่ซ้ำได้ โดยไม่ต้องอาศัยแรงฮึกเหิมชั่วคราว เช่นการมีตารางฝึกที่ชัดเจน การดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ หรือการอ่านและคิดวิเคราะห์ทุกวัน สิ่งเหล่านี้เมื่อทำไปนานพอ จะกลายเป็นพื้นฐานที่ไม่มีใครพรากไป แม้วันหนึ่งจะหยุดประกาศ หรือหยุดเล่าให้ใครฟัง สัญญาณว่าคุณกำลังเติบโต แม้คนรอบตัวจะไม่สังเกตเห็น มักอยู่ในความรู้สึกและพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เช่น คุณเริ่มใจเย็นขึ้นในสถานการณ์ที่เคยทำให้หงุดหงิด คุณแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น เพราะมองเห็นทางออกชัดเจนกว่าเดิม หรือคุณเริ่มจัดการเวลาของตัวเองได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องให้ใครเตือน แม้สิ่งเหล่านี้จะไม่มีเสียงปรบมือหรือคำชม แต่มันคือหลักฐานว่าคุณกำลังเปลี่ยนแปลงจากข้างใน และการเปลี่ยนจากข้างในคือสิ่งที่จะอยู่กับคุณไปนานที่สุด การฝึกใจให้โฟกัสกับการเติบโตมากกว่าการรอคำชม เริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เรายังจะทำมันอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ แปลว่ามันคือสิ่งที่มีคุณค่ากับเราอย่างแท้จริง การทำสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมันเอง จะทำให้เรามีพลังไปต่อ โดยไม่ต้องพึ่งแรงเสริมจากภายนอก เพราะคำชมอาจให้กำลังใจเพียงชั่วคราว แต่ความภูมิใจที่เราสร้างจากการเห็นตัวเองเติบโตจริง จะอยู่ได้นานกว่า แล้วลองคิดให้ลึกขึ้นอีกนิด ถ้าวันนี้เรายังเลือกใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการโชว์มากกว่าการทำจริง อีก 5 ปีข้างหน้าชีวิตเราจะเป็นอย่างไร เราอาจมีภาพลักษณ์ที่ดูดี แต่ไม่มีทักษะที่แข็งแรงพอ หรืออาจพบว่าคนที่เราเคยนำหน้าไปไกลแล้ว เพราะเขาใช้เวลาสร้างรากลึก ขณะที่เรามัวแต่แต่งใบให้สวย ความต่างของสองเส้นทางนี้จะชัดเจนเมื่อเวลาผ่านไป และเวลานั้นเราอาจไม่มีแรงพอจะเริ่มใหม่ได้อย่างง่ายดาย การเติบโตเงียบๆ จึงเปรียบเหมือนแม่น้ำใต้ดินที่ไหลอย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่มีใครเห็น แต่เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงต้นไม้และผืนดินให้คงอยู่ได้ตลอดปี แม่น้ำบนดินอาจสวยงามและไหลแรงในบางฤดูกาล แต่เมื่อแห้งก็เหลือเพียงร่องน้ำว่างเปล่า ขณะที่แม่น้ำใต้ดินจะยังคงไหล แม้ไม่มีใครพูดถึงมัน ความเงียบของการพัฒนาไม่ใช่การขาดพลัง แต่การเลือกเส้นทางที่ไม่ต้องวิ่งแข่งกับสายตาคนอื่น และยิ่งเราฝึกใจให้ชินกับความเงียบนี้มากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ในอนาคตจะยิ่งมั่นคงและหนักแน่นมากขึ้นเท่านั้น
4. ทำให้สำเร็จเงียบๆ แล้วให้เวลาเป็นเสียงปรบมือ ความสำเร็จที่ไม่ต้องประกาศมักมีพลังมากกว่า เพราะมันเกิดจากการลงมือทำจริง โดยไม่ต้องใช้พลังไปกับการจัดฉาก หรือหาคำพูดมารองรับ เมื่อเราต้องรีบประกาศ เรามีเวลามากขึ้นในการพัฒนา ปรับปรุง และแก้ไข จนสิ่งที่ทำออกมามีคุณภาพสูงพอจะพูดแทนเราได้ ความสำเร็จแบบนี้มักยืนระยะได้ดีกว่า เพราะมันถูกสร้างจากกระบวนการที่มั่นคง ไม่ใช่แรงฮึกเหิมชั่วคราว เพื่อให้ทันโพสต์อวด คนที่ไม่ต้องรีบประกาศ จะไม่กลัวว่าผลงานของตัวเองจะถูกเปรียบเทียบก่อนถึงเวลาที่มันพร้อม จึงมีโอกาสทำให้สิ่งนั้นสมบูรณ์ที่สุดก่อนปล่อยออกมา
ข้อดีของการปล่อยให้ผลงานพูดแทนคำพูดคือ มันไม่เปิดช่องให้เกิดข้อสงสัยมากนัก คำพูดสามารถถูกโต้แย้งได้ แต่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้จะยืนหยัดอยู่ในสายตาทุกคนอย่างเงียบๆ และเมื่อผลงานมีคุณภาพจริง มันจะเป็นเหมือนเสียงปรบมือที่ดังเอง โดยไม่ต้องเชิญชวนให้ใครมาฟัง ความประทับใจที่เกิดจากเห็นผลงานจริง จะลึกซึ้งและน่าเชื่อถือกว่าการฟังคำบอกเล่า เพราะผู้คนรับรู้ได้ว่ามันถูกสร้างมาจากการลงมือทำจริง การทำงานเงียบๆ ยังช่วยป้องกันแรงกดดันและการตัดสินจากคนอื่นได้ดี เพราะเมื่อเรายังไม่ประกาศ เราก็ยังไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาแทรกแซงหรือวิจารณ์ตั้งแต่ต้น เราไม่ต้องเสียเวลามาอธิบายขั้นตอน หรือปกป้องไอเดียจากความเห็นที่อาจบั่นทอนกำลังใจ การทำเงียบๆ เหมือนสร้างบ้านโดยมีกำแพงล้อมรอบ ปลอดภัยพอให้เราลงแรงได้เต็มที่ จนกว่าบ้านจะสร้างเสร็จแล้วจึงเปิดให้คนเห็น การฝึกวินัยให้โฟกัสกับการทำมากกว่าการอวด เริ่มจากการกำหนดเป้าหมายที่ชัดว่าเราทำเพื่ออะไร ถ้าเป้าหมายหลักคือการเติบโตหรือการสร้างสิ่งที่มีคุณค่า เราจะไม่ถูกล่อลวงด้วยการอวดเพื่อแลกกับคำชมระยะสั้น เราต้องฝึกใจให้พอใจกับความรู้สึกที่ได้เห็นความก้าวหน้าของตัวเอง แม้จะยังไม่มีใครรับรู้ ฝึกเก็บความสำเร็จเล็กๆ ไว้เป็นแรงผลักดันส่วนตัว แทนที่จะรีบปล่อยออกไปให้คนอื่นตัดสิน เพราะความสุขที่ได้จากการลงมือทำจริง จะอยู่กับเราได้นานกว่าเสียงชื่นชมที่หายไปในไม่กี่วัน เวลามีบทบาทสำคัญมากในการพิสูจน์คุณค่าของความสำเร็จ ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ผลลัพธ์แตกต่างกันมหาศาล เพราะวิธีใช้ต่างกัน คนหนึ่งอาจใช้เวลาครึ่งหนึ่งของวันไปกับเล่าให้คนอื่นฟังว่าเขากำลังทำอะไร ส่วนอีกคนใช้เวลานั้นไปลงมือทำเงียบๆ ผลลัพธ์เมื่อผ่านไป1 ปีจะต่างกันอย่างชัดเจน คนที่ลงมือทำจะมีผลงานจริงเป็นรูปธรรม ในขณะที่อีกคนอาจมีเพียงเรื่องเล่าเก่าๆที่ไม่เคยพัฒนาไปไกลกว่าเดิม ลองเปรียบเทียบพฤติกรรมของสองคน คนแรกคือคนที่ฝึกซ้อมวิ่งทุกเช้าโดยไม่โพสต์สักครั้ง เขาวิ่งตามแผนที่วางไว้ ปรับการฝึกเมื่อจำเป็น และไม่หยุดเพราะขาดแรงใจจากคำชม ส่วนอีกคนเริ่มซ้อมด้วยความตื่นเต้น โพสต์ทุกครั้งที่ออกวิ่งเพื่อให้คนมากดไลค์ แต่เมื่อวันไหนซ้อมแล้วไม่ดี หรือไม่มีใครมากดไลค์ ความตั้งใจก็ค่อยๆ ลดลง ผ่านไป 6 เดือน คนแรกอาจยังวิ่งได้ดีกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด แม้ไม่มีใครรู้ตลอดเวลาที่เขาฝึก ส่วนอีกคนอาจหยุดไปแล้ว เพราะแรงใจของเขาขึ้นอยู่กับสายตาคนอื่น ไม่ได้มาจากความมุ่งมั่นข้างใน สุดท้าย ความสำเร็จที่ทำได้เงียบๆ จนเวลาพิสูจน์เอง จะเป็นความสำเร็จที่หนักแน่นและน่าเชื่อถือที่สุด เพราะมันไม่ต้องยืมพลังจากภายนอกมาต่อชีวิต ทุกนาทีที่ลงมือทำคือการเก็บสะสมคุณค่าของผลงาน และเมื่อถึงวันที่เปิดเผยออกมา เสียงปรบมือจะดังขึ้นเองจากความจริงที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่จากการขอให้ใครมาปรบมือให้ 5. คนที่มั่นคงในใจไม่ต้องพิสูจน์อะไรต่อใคร สัญญาณของคนที่มีความมั่นคงภายในใจจริง ๆ คือเขาไม่ตื่นเต้นเกินไปเมื่อมีคนชม และไม่ท้อถอยเกินไปเมื่อมีคนวิจารณ์ เขาสามารถตัดสินใจบนพื้นฐานของคุณค่าและเป้าหมายของตัวเอง ไม่ใช่เพราะแรงกดดันจากรอบข้าง คนแบบนี้จะไม่รีบอวด ไม่ต้องแข่งขันเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเหนือกว่าใคร เพราะเขารู้แล้วว่า คุณค่าของตัวเองได้ไม่ขึ้นอยู่กับสายตาหรือคำพูดของคนอื่น ความเงียบสงบภายในใจทำให้เขามีพลังโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และไม่หวั่นไหวง่ายต่อกระแสภายนอก ความมั่นคงในใจทำให้เราไม่ต้องแสวงหาการยอมรับจากคนอื่น เพราะเรามีการยอมรับตัวเองอยู่แล้ว เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังเดินไปในทางที่ถูกสำหรับชีวิตเรา ไม่ว่าจะมีใครปรบมือหรือไม่ เราก็ยังเดินต่อได้อย่างมั่นใจ การแสวงหาการยอมรับตลอดเวลา มักทำให้คนต้องปรับเปลี่ยนตัวเองตามความคาดหวังของคนรอบตัว ซึ่งสุดท้ายก็ทำให้เหนื่อยและรู้สึกไม่เป็นตัวเอง แต่ถ้าเรามั่นคงพอ เราจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเห็นด้วย เพราะเป้าหมายของชีวิตเราไม่ใช่การทำให้ทุกคนพอใจ ความแตกต่างระหว่างการพัฒนาตัวเอง กับการพยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่ที่แรงจูงใจ การพัฒนาตัวเองเกิดจากความตั้งใจที่จะเติบโตเพื่อตัวเราเอง เป็นการลงทุนในคุณภาพชีวิตและความสุขระยะยาว ขณะที่การพยายามพิสูจน์ตัวเอง เกิดจากความต้องการแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราดีพอหรือเหนือกว่า ซึ่งแรงผลักดันแบบนี้มักหมดพลังเร็ว เพราะมันขึ้นอยู่กับการตอบสนองจากภายนอก พอไม่ได้รับการยอมรับตามหวังก็เกิดความรู้สึกล้มเหลว การสร้างความมั่นคงในใจเมื่ออยู่ท่ามกลางคำวิจารณ์ เริ่มจากการแยกแยะว่าคำวิจารณ์นั้นเป็นข้อเท็จจริงที่ช่วยให้เราเติบโต หรือเป็นเพียงความคิดเห็นที่ไม่ได้มีน้ำหนักต่อเส้นทางชีวิตเรา ถ้าเป็นข้อเท็จจริง เราก็นำมาปรับปรุงอย่างใจเย็น แต่ถ้าเป็นเพียงการตัดสินที่ไม่สร้างสรรค์ เราก็ปล่อยผ่านโดยไม่เก็บมาเป็นภาระทางใจ ต้องฝึกมองภาพรวมระยะยาว ว่าชีวิตเราไม่ได้จบลงเพราะคำพูดของใครหนึ่งคน และฝึกใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง การไม่ต้องพิสูจน์อะไรต่อใคร คืออิสระทางใจขั้นสูงสุด เพราะเราไม่ต้องเสียพลังไปกับการสร้างภาพหรือพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เรามีเวลามากขึ้นในการพัฒนาสิ่งที่เรารัก และสร้างสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนจริง เมื่อไม่ต้องคอยวิ่งตามการยอมรับจากคนอื่น เราก็จะได้ใช้ชีวิตตามจังหวะของเราเอง ความสุขที่เกิดจากการใช้ชีวิตตามคุณค่าของตัวเอง จะมั่นคงและลึกซึ้งกว่า เพราะไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขภายนอก ถ้ามองเป็นกระบวนการ การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการสังเกตตัวเองก่อนว่า ในแต่ละวันเราทำอะไรเพราะอยากทำจริง ๆ และทำอะไรเพราะอยากให้คนอื่นเห็นว่าดี หลังจากนั้นเราต้องลดการทำสิ่งที่มีเป้าหมายเพียงเพื่อพิสูจน์ตัวเองลงทีละน้อย และแทนที่ด้วยการทำสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมันเอง ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ ควบคู่กับการฝึกใจให้พอใจกับความก้าวหน้าของตัวเองแม้เพียงเล็กน้อย เมื่อฝึกจนชิน เราจะเริ่มรู้สึกว่าความเงียบของการพัฒนาให้พลังมากกว่าความตื่นเต้นของการได้รับคำชมชั่วคราว และเวลาที่ผ่านไปจะเป็นตัวพิสูจน์เองว่า การโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเราเท่านั้น คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมั่นคง ลองเปรียบเทียบผ่านตัวอย่างของคนสองคนที่มีรายได้เท่ากัน สมมุติว่าทั้งคู่มีรายได้เดือนละ 50,000 บาท คนแรกใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับการซื้อของที่ทำให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองประสบความสำเร็จ เช่น รถคันใหม่ โทรศัพท์รุ่นล่าสุด เสื้อผ้าแบรนด์ดัง ทุกการใช้จ่ายมักมาพร้อมการโพสต์ลงเพื่อรอคำชม เขามีความสุขชั่วคราวจากการได้รับการยอมรับ แต่เงินเก็บน้อยและไม่มีการลงทุนที่สร้างรายได้ในอนาคต ขณะที่อีกคนใช้เงินอย่างระมัดระวัง เขาแบ่งส่วนหนึ่งไว้ลงทุน บางส่วนเก็บออม และอีกส่วนใช้เพื่อพัฒนาทักษะหรือสุขภาพของตัวเอง เขาไม่ประกาศสิ่งเหล่านี้ แต่ปล่อยให้ผลลัพธ์เติบโตเงียบๆ ผ่านไป 5 ปี คนแรกอาจมีภาพลักษณ์ที่ดูดีจากภายนอก แต่ภายในกลับมีภาระทางการเงินสูง และต้องทำงานหนักเพื่อรักษาภาพลักษณ์เดิม ส่วนอีกคนแม้ไม่ได้มีภาพหรูหราให้คนพูดถึงทุกวัน แต่มีทรัพย์สินและรายได้เสริมที่มั่นคง สามารถเลือกงานหรือใช้เวลาในแบบที่ต้องการโดยไม่กังวลเรื่องเงิน ความต่างนี้ไม่ใช่เพราะรายได้เริ่มต้นต่างกัน แต่เพราะวิธีคิดและความมั่นคงในใจต่างกัน คนที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรต่อใคร จึงมีอิสระทางใจและทางการเงินในระยะยาว ขณะที่คนที่ต้องคอยพิสูจน์ตัวเอง จะติดอยู่ในวงจรของการทำเพื่อรักษาสายตาคนอื่น มากกว่ารักษาชีวิตของตัวเอง สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหา สาระที่ดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ